ก็ต้องได้แหละเนาะเออ เดี๋ยวช่วยร้องหน่อยเดี๋ยวเขาไม่จ้างงานต่อ
อ่ะ
อ่ะโอเคครับแค่เพื่อนมั้งครับ
อ่า
ชื่อเพลงจ้ะ อุ๊ยอยากไปคอนเสิร์ตณนนท์มากเลยอ่ะเสียดายอ่ะ
เอออยากไปเนาะคอนเสิร์ตณนนท์ ณนนท์จามไม่หยุดแล้วเนี่ย พวกพี่เอาเพลงผมไปร้องอีกแล้วเหรอ
อ่ะโบกมือหน่อยโบกมือหน่อย อ่ะบ๊ายบาย
ไม่มีอะไรมั้ง ที่เธอมองมาอย่างนั้นใครๆก็ทำกัน แค่ห่วงอย่าห่วงทั่วไป
ไม่คิดอะไรมั้ง ที่เธอพูดมาแบบนั้นทำไมต้องไว้วัน ต้องเก็บไปคิดมากมาย
ที่เธอทำลงไปมันต้องแปลว่าอะไรเป็นคำถามที่มันยังค้างในใจแค่เพื่อนหรือมากกว่านั้นที่เธอทำกับฉันที่เธอเป็นอยู่รู้ไหมทำให้ใจสั่นๆรู้ไหมว่าฉันเริ่มหวั่นหวั่นเพราะเธอ ถ้าไม่คิดกับฉันก็อย่าทำอะไรให้ฉันต้องคิดแบบนั้นเพื่อนกันมันคงไม่ทำแบบนี้หรือเปล่า
อันนี้อะไรฟิตเนสเหรอ
ช้างช้าง
ฉันควรจะต้องถอย หรือควรเข้าไปใกล้เธอเวลาที่ได้เจอ ต้องหยุดและต้องทำไง
ใจหนึ่งก็อยากทัก อีกใจก็ห้ามเอาไว้ไม่พร้อมจะเสียใจ ไม่พร้อมจะต้องเสียเธอ
ที่เธอทำลงไปมันต้องแปลว่าไงเป็นคำถามที่มันยังค้างในใจ
พร้อมกัน
แค่เพื่อนหรือมากกว่านั้นที่เธอทำกับฉันที่เธอเป็นอยู่รู้ไหมทำให้ใจสั่นๆรู้ไหมว่าฉันเริ่มหวั่นหวั่นเพราะเธอ ถ้าไม่คิดกับฉันก็อย่าทำอะไรให้ฉันต้องคิดแบบนั้นเพื่อกันก็คงไม่ทำแบบนี้หรือเปล่า
ขอบคุณมากนะที่มา ถ้าไม่มานี่เหงาเลยนะเนี่ย
หูแมวอีกแล้ว
ฮะ
วันนี้โดนทั้งวันแล้วเนี่ย
ให้เขาหน่อยให้เขาหน่อยเลย ให้เขาหน่อย
แค่เพื่อนหรือ มากกว่านั้นที่เธอทำกับฉันที่เธอเป็นอยู่รู้ไหมทำให้ใจสั่นๆรู้ไหมว่าฉันเริ่มหวั่นหวั่นเพราะเธอ ถ้าไม่คิดกับฉันก็อย่าทำอะไรให้ฉันต้องคิดแบบนั้นเพื่อนกันก็คงไม่ทำแบบนี้หรือเปล่า
ไอ้หมูแมวอีกแล้ว
หมูหมาหมูแมว ขอบคุณครับ
เขาบอกว่าคุณไม่มองหน้าผมเลยคุณเขินเหรอ
อะไรนะ
เขาบอกว่าคุณไม่มองหน้าผมเลยคุณเขินเหรอ
อ๋อ
ไม่แต่ผมแบบ รักเขาข้างเดียวมันก็อย่างนี้
ตั้งแต่27นี่ไม่แผ่วเลยนะ เออตั้งแต่27นี่ไม่แผ่วเลย
แซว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 
อะไรนะครับ จูบเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นแฟนคลับใจเย็น
ไม่มีไม่มี
อ๋อไม่มีไม่มี
โอเคขอเสียง
หูแว่วหูแว่วสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ปรบมือ